กราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่าน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องสาสาวลาวเหนือเด้อ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งนะคะ เขาได้ส่งข้อมูลมาให้น้องสา ซึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกท่าน โอ้โห เมื่อได้เห็นก็ตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะ การทำถนนปูคอนกรีตอยู่ประเทศไทย พวกเขาทำแบบนี้เนี่ยเองนะคะทุกท่าน ถึงทำให้ประเทศเขามีถนนหนทางที่สวยสดงดงามและก็ได้มาตรฐานมากเลยนะคะทุกท่าน โครงสร้างพื้นฐานโครงร่างถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อ มาทางช่องของการโยธาบายบอสนั่นเอง ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามา reaction ให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ซึ่งในหัวข้อของคลิปวิดีโอเขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า ไม่แกะกล่องโรงงานนี้โดยเฉพาะปูคอนกรีต 17 กิโลเมตรนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกัน หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้ว พวกเราก็มาพูดคุยกันต่อ เกี่ยวกับคอมเมนต์ของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะทุกท่าน ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อไปพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมไปยังชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube กันนะครับ คลิปนี้เราพามาดูงานก่อสร้างถนนครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ วันนี้รถมาส่งคอนกรีตแล้วนะครับ หลังจากที่รถได้เทปูนลงในกระบะนะครับ ก็จะใช้รถขุดล้อยางครับในการ ตัก ปูนมาเทหน้ารถปูนะครับ รถปูคอนกรีตครับใหม่แกะกล่องเลยครับคันนี้ครับแกะกล่องมาโรงงานนี้เป็นงานแรกนะครับ งานปูคอนกรีตครับสายนี้จะก่อสร้างถนนคอนกรีต4 เลนนะครับ ระยะทาง 17 กิโลเมตรนะครับ สาย ทับทิมต้าศาลา ก่อสร้างโดยหจก.ซีซีจักรกลและก่อสร้างครับ ถนนคอนกรีตที่ก่อสร้างนี้ก็จะเรียกว่าถนนคอนกรีตแบบ JPCP นะครับ นี่รถ ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับเผื่อหลายคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมถนน คอนกรีตตรงนี้ถึงไม่มีเหล็ก ตะแกรงหรือว่าเหล็กกันร้าวนะครับ มันจะเรียกว่าถนนคอนกรีต แบบ JPCP นะครับ ก็คือถนนคอนกรีตแบบไม่เสริมเหล็กกันร้าวครับ หรือว่าเหล็กตะแกรงครับ เดี๋ยวจะใช้เหล็ก เดือยแทนนะครับ เหล็กเดือย เหล็กเดือยนี่จะใส่ทุกๆ 4-6 เมตรนะครับ เพื่อบังคับ ขันจอยให้รอยแตก ตรงนี้ครับ เวลาปูนหด ขยายตัวหดตัวก็จะอยู่ใน แบบที่กำหนดนะครับ จากนั้นก็จะใช้เหล็กยึดนะครับ เหล็กยึดนี่จะอยู่ด้านข้างนะครับ คุณภาพความทนนี่ แบบ JPCP จะทนกว่านะครับ อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าครับ คอนกรีตที่ใช้จะเป็นคอนกรีตกำลังอัดสูงนะครับ ปูคอนกรีตแบบนี้จะ ประหยัด แรงงานคนไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำงานรวดเร็วกว่าครับ ถ้าปูกับคนนี่คนเอาไม่ไหวครับ เพราะว่าปูนเหนียวมากครับ รถปูนี้ก็ขับโดย ชาลีนะครับ รถจะเดินได้ไม่ได้นี่ก็อยู่ที่สลิงเส้นนี้นะครับ สลิงลายครับ คอนกรีตนี้จะให้รถ ขุดล้อยางครับ เป็นตามหน้าที่ในการวางคอนกรีตด้านหน้าครับ วางให้ตรงหน้า นั้นก็จะมีสกรูนะ สกรูทำหน้าที่ในการกระจายคอนกรีตในทั่วครับ หลังจากด้านในก็จะมีตัวสั่นนะครับโดยใช้ไฟฟ้าสั่นปูนครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ เดินเครื่องนะครับ เข้าแบบรอแล้วจะปูสิ้นสุดตรงนี้ครับ มาดูด้านหลังกันครับ คอนกรีตที่ปูครับปูความหนา 28 เซนนะครับ กว้างนี่น่าจะ3 เมตร 5ครับ มาดูไม้กวาด จะมีคนงานคอยแต่งคอนกรีตนะครับด้านหลังครับแต่งของครับ วันหนึ่งในปูระยะทางนี้100 เมตรนะครับ100 เมตรขึ้นนะบางวันก็200ครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของรถปูนด้วยครับ เข้าแบบครับ เหล็กจะใส่เหล็ก ทีนะครับเหล็กยึด เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตอนนี้ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวสกรูนะครับทำหน้าที่พรวนปูนนะครับแล้วก็กระจายปูนให้ผ่านไปด้านหลังครับ จากนั้นจะมีมอเตอร์สั่นนะครับสั่นปูนครับ จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กดแค่ ราคานี่30 ล้านนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็จะล้างนะครับเพราะปูนเหนียวมากครับ ล้างเป็น 2-3 ชั่วโมงครับล้างปูนครับกว่าจะออกหมด เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมเดินรถออกครับแล้วก็ล้างรถครับแล้วก็ย้ายมา ฝั่งนี้ต่อครับแต่เริ่มจากตรงหัวงานนะครับ พามาดูงานปูด้านหลังที่ปูเสร็จแล้วนะครับ นี่ งานเรียบสวยมากครับ นี่ครับล้างปูนออกหมดนะครับ มาดูปั๊มน้ำนะครับ ล้างรถโดย ต้อมเด็กกระบี่ครับ ใช้เวลาล้างนี่หลายชั่วโมงนะครับ ปูนเหนียวมากครับ
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ โอ้โห ถือว่าประเทศไทยมีเครื่องมือที่ทันสมัยมากเลยนะคะทุกท่านในการทำถนนปูคอนกรีตนะคะย้ำไปเลยนะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทันสมัยที่ทำงานสร้างถนนได้เร็วขึ้น ถนนแข็งแรงทนทานมากขึ้น โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกท่าน น้องสาได้เห็นก็ว้าว สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ เครื่องมือที่ทันสมัยมากเลยนะคะ ของประเทศไทยทำให้ถนนได้มาตรฐานแล้วก็ทนทานในการใช้งาน โอ้โห ถนนประเทศไทยไม่น่าเลยนะคะ ทุกท่าน ถึงว่าเป็นถนนที่ปูคอนกรีตไม่ว่าจะเป็นถนนใหญ่ถนนทางซอย แม้กระทั่งถนนที่เลียบภูเขานะคะ ทุกท่านก็ปูคอนกรีตแบบนี้ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน แล้วทีนี้นะคะ พวกเราก็ไปพูดคุยกันต่อที่คอมเมนต์นะคะว่าชาวไทยแล้วก็ชาวลาว พวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ขอขอบคุณทีมงานวิศวกรโยธาแห่งประเทศไทย เนื่องจากในยุคเทคโนโลยีก้าวหน้านำสมัยบนโลกใบนี้ และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน สวยงาม มุมองศาคงดีมากเรียบร้อย แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน พระราม 2 ต้องการคุณ และมุมมองของคนถัดมา สงสารคนไทยต่อไปไม่มีงานทำ มีแต่งานของนายทุนใหญ่ คิดถึงอาจารย์ทำโครงการเงินผันรายได้กระจายทั่วถึง แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน สุดยอดเทคโนโลยีของโยธา แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะ เรื่องนี้ทำถนนเรียบมากค่ะ แล้วมุมมองของคนถัดมา คอนกรีตเมืองไทยถ้าทำหน้าฝนไม่ถึงปี แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน มีเทคโนโลยีดีขึ้น ทำงานเร็วขึ้น ประหยัดต้นทุน แบบนี้ถึงจะเรียกว่าการปรับปรุง ไม่ใช่ รมต. บอกว่าเร่งงานผู้รับเหมาแล้ว แต่หน้างานทำเหมือนเดิมมันจะเร็วได้ยังไง แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองของคนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า วิศวกรเขาคำนวณตามมาตรฐานสากลแล้ว กฎหมายจึงมากำหนดน้ำหนักที่รถจะใช้งานได้ เจอพวกทำผิดกฎหมายแบกน้ำหนักเกินมาตรฐานไหนก็เอาไม่อยู่ เพราะชาวโลกเขาไม่กล้าทำขนาดนี้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่เขาเอาจริง แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองและความคิดเห็นของชาวไทยและก็ชาวลาว ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารของคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ และท้ายนี้น้องสาก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายนี้น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือแด่เด้อ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาในการทำคลิปวิดีโอต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย.